สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับผมพบกันอีกแล้วนะกับช่องเต็มข้อสลอดนะวันนี้เรามากับเกมสาวท่อมในตำนานนะครับผมเ,เกมที่เขยาวขว่าควนทุกๆคนมาแล้วนั่นเองวันนี้ผมเป็นมาป้าบนะามาสองมืนตัดไปมาเลยสองง่ปั่นเลยดูเดิจะรอดอนะ่ะเด,ดโห่สี่ตัวเองบาเอ,อ้ยไอสี่ตัวก็เฮงนะ ถ้าใจเราเฮงอะไรก็เฮงดีแล้วเจอขอต้น่สยหน้อยนะแดงเครื่องสยย่ยมันจบเลยเนี่ยโอ้โยแม่งหวันเจี๊ยบหน่อยหน่อยหอหน่อ,อ,อยโอ้โเอนี่แม้ว่ เฮ้ยซิมาแบบนี้หน้าฟ้าเบาช่องแรกหน้าฟ้าเบาหน้าฟ้ามาซื้อไปเท่าไหร่ซื้อไปหมื่นหนึ่งวันนี้กำไรได้งูสี่พันกว่าอืมไอต้อนเป็นต่อสวยได้ยี่สิบไหมไอมาเอาอะไรได้บ้างมีตัวไอ,บอ้บ้าเอ้ยเฮ้ยไหนเองอเก้าพันกำไรมาแล้วสิมาช่องแรกไหยสเก็ตเตอร์เขาด้วยไหม โอ้ยไม่เข้าสามวะโอ้ยเนี่ยนะสาวทอมในตำนานไห้ไ้ไต่ออีกซีไหมเป็นไงเปมนกันเออคิวแม่ช่นใจไวาวกินซิเอ,อ้ยแย่กว่าเอ,อ้ยเจ๊ช่องแรกเออได้อยู่หมดโคต้าแล้วนอกจากคิวช่องแรกไม่มีนะไปช่องสามซะงั้น เอ้ยเฮ้ยเจ๊โอ้โหเจ๊ต้องแบมมาสุดท้ายว่าไงม,มาสุดท้ายไม่มีมันพีห์นะกำไรเจ็ดพันนะครับผมกำไรเจ็ดพันเอ้ไปดูวึง่าดูเราต้องสลับเป็นยุ่งรอบมันเทีอะไรจะดีขึ้นนะสี่ตัวเหมือนเดิมสี่โดดสิบใหม่นะไป เป็นเรื่องครับไม้แรกโอ้โหไม้แรกก็ว้าวเลยโอ้โหส่องก็ว้าวเหมือนมันรู้ว่าเรากินมันแม่แล้วเออเจอมาเจมาแน่เขียวมาช่องแรกหน่อยโอ้โหเป็นสิบงั้นเขียวเหมือนกันเออเดินักสิบไหมสิบจบเลยเออสิบไปดิ่ทั้งแม่ดิ ออไปได้อเลยเอานะเอานะไปก็โตครับเป็นไงพี่น้องเราเปนลุ้นกันโอ้ยอะไรวะเฮ้ยสือมาไรมาสิมา,า,มา,มาเข้มาเคมไม่ได้ปะ เคยต้องส่งเอหน้าเขยวไอ้เมาแล้วชงส่งเลยเเบาเเบาอหน้าแดงอยู่บ้าตายสิบอู้สิบงแม่กำไรมาแล้วพี่น้องเกมนี้ไม่ต้องกลัวอารุจ้ออารุจอไอ้คิวอือโคต้าคิวอะไรอะไรสอันเจ็อือวานเจี๊ยบ ไปกนต่อมากรต่อเฮ้ยหน้าฟ้าอะไรวะไม่มีปฏิหารอ้าวโอ้โหชนนี้เล่นยากแล้วหน้าฟ้าต้องชองสามาถึงจะได้เกิดอ่ะอช่องแรกก็ไม่มาอุย้อยไออย่างเนี้ยตอนนี้กำไรเราหนึ่งหมืนะ่นแโอเคนะพี่น้องนะ่ยนเป็นไงอะกมเร็วกมเร็วมาเร็วไปเร็วสาท่ามต้องนี้ปรับนะครับผมโอเคนะ ฝากควาใจผมด้วยนะเสสีกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อติดตามความเคลื่อนไหวนะและอยากรู้ว่าผมเล่นเกมเรียบไหนคลายไหนนะที่ให้แบบนี้นะรวมทั้งกิจกรรมดีๆนะครับผมติดตามได้ทีใต้คอมเมนต์นั้นนะไวรูนใต้คอมเมนต์นะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวเพียงเท่านี้นะสวัสดีครับ